ข่าวหรือทุกคน สำหรับวันนี้นะครับมีคลิปเสียงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลุดออกมาครับทางแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดใครได้ฟังแล้วบ้างหลายคนเข้าไปคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับบอกว่าขนลุกมากนะทุกคนซึ่งวันนี้เป็นการถ่ายทำ เอ็ม วี ครับสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนะครับแน่นอนครับทุกคนวันนี้เราก็จะได้เห็นทั้งน้องออมแอมเพชรบ้านแพงน้องออฟสุรพลครับรวมถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนว่าเขาเหล่านี้ครับน่าจะเป็นการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ร่วมกันในบทเพลงนี้อย่างแน่นอนรวมถึงบอสโจโยมนินด้วยนั่นเองนะครับทีนี้แหละครับทุกคนทางด้านแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดเนี่ยได้มีการหลุดคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งออกมาครับแต่ว่าคลิปนั้นน่ะเป็นเสียงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชัดเจนมากๆน่าจะเป็นทำนองที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แต่งให้หรือเปล่าทุกคนลองมาฟังกันดูครับหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขนลุกมากนะครับ
อันว่าเลวล้วนแกงทายอ้อใหญ่ให้ไหลปัดปานขจัดโพยภัย
โอ้โหทุกคนได้ฟังแล้วใช่ไหมครับ มีมีท่อนเท่านี้จริงๆที่เขาได้มีการเปิดออกมาให้ฟัง
ทายอ้อใหญ่ให้ไหลปัดปานขจัดโพยภัย
เท่านี้จริงๆแต่เพราะมากๆเลยนะครับสำหรับเสียงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับและท่อนนี้รู้สึกว่าเราเคยได้ฟังครับทุกคนในช่องของน้องป๋อมแปมอดิพรนะครับก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะไปเข้าฉากใหญ่เหมือนน้องได้มีการซ้อมท่อนนี้แหละครับทุกคนแต่วันนี้รู้สึกว่าคลิปวิดีโอที่ทางด้านบอสโจหรือว่าทีมงานได้มีการลงมาเนี่ยรู้สึกว่าจะชัดนะครับทุกคนชัดมากๆเลยสำหรับเสียงอุ๋งอิ๋งครับอยากฟังแล้วแล้วก็อยากจะชมแล้วนะทุกคนในโรงภาพยนตร์เพราะฉะนั้นก็ต้องไปรอดูกันว่าเสียงที่อุ๋งอิ๋งร้องในช่วงนี้จะไปอยู่ในช่วงไหนของภาพยนตร์คายอ้อนะครับแล้ววันนี้ลูกสาวสวยมากๆเลยทุกคนก็ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งออร่ามากๆเลยรวมถึงแม่หน่อยด้วยครับทุกคนวันนี้ที่ได้มีการถ่ายรูปคู่กับลูกสาวเหมือนพี่น้องเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็โอ้โหวันนี้อุ๋งอิ๋งเต็มโซเชียลไปหมดเลยหลังจากที่น้องปรากฏตัวในชุดเดรสสีขาวแล้วก็มาในผมแบบฟาร่าเบาๆเมคอัพสวยๆนะครับสวยงามมากๆครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น เอ็ม วี อีกหนึ่ง เอ็ม วี ที่น่าติดตามมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งก็คืออุ๋งอิ๋งอ่ะน้องมีเพชรชาวดินอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็มีเพลงนี้อีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือเพลงคายอ้อเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์หลักเลยที่ได้มีการครับทุกคนร่วมร้องด้วยแน่นอนครับวันนี้เราน่าจะเห็นศิลปินที่มาเนี่ยน่าจะเป็นสามคนนี้หรือเปล่าที่ร้อง สามถึงสี่ คนนี้ที่มีการขับร้องเพลงคายอ้อมีพ่อโจ นะครับมีน้องอุ๋งอิ๋งมีพระเอกออฟนะครับแล้วก็มีทางด้านน้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงหรือจะมีอีกใครอีกก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเขาจะมีการถ่ายทำ เอ็ม วี เนี่ยกี่วันกี่อะไรบ้างนะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นกำลังใจครับให้กับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้น้องก็ปรากฏตัวในชุดสีขาว มีหลายคนที่โอ้โหเรียกได้ว่าถ่ายรูปคู่กับน้องเยอะมากๆวันนี้ก็คืออุ๋งอิ๋งเต็มโซเชียลจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแม่หน่อยเองนะครับคุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็ได้มีการแบบว่าถ่ายรูปคู่กับลูกสาวนะแล้วก็พร้อมเขียนข้อความเอาไว้เนี่ยบอกว่าจักรูปนะจ้าเขินกันอยู่นั่นละจ้าเออนะครับแม่หน่อยก็เขินลูกสาวไงทุกคนลูกสาวคือโตเป็นสาวแล้วสวยด้วยนะครับเนาะก็แม่หน่อยเองก็ได้มีการลงรูปคู่กับลูกสาวท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆเลยทีเดียวครับสำหรับแม่หน่อยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งเป็น สาธารณะเนาะแต่คนเนี่ยไปกดไลค์เร็วมากนี่แหละคุณแม่ของซูเปอร์สตาร์จริงๆนะครับแล้วก็รวมถึงบอสโจยมนินทร์เองวันนี้ครับทุกคนก็ได้มีการแบบว่ามาในชุดสีขาวหล่อมากๆเลยครับทุกคนสำหรับพ่อโจนะครับอ่าวันนี้ก็มีการถ่ายรูปคู่กับคุณย่าสุภาพนะพร้อมแฮชแท็กด้วยว่าคายอ้อนี่นะครับทุกคนสวยงามมากๆเลยวันนี้เขาก็ได้ทีมงานจากไทยบ้านเดอะซีรีส์ด้วยนะมาถ่ายทำให้ครับทุกคนน่าจะเป็น เอ็ม วี ที่ขนลุกมากๆแหละนะครับทุกคน คือทีมงานเขาคุณภาพทั้งนั้นเลยอ่ะที่คัดสรรมานะไม่ว่าจะเป็นทีมถ่ายทำ เอ็ม วี ต่างๆรวมถึงหนังต่างๆที่ได้ผู้กำกับมือทองอย่างทางด้านพี่ใหม่ภาวัฒน์นะครับกับบุพเพสันนิวาสที่เคยทำมาแล้วและคายอ้อนี่แหละครับทุกคนเป็นอะไรที่โอ้โหน่าติดตามมากๆและเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่บอสโจเนี่ยก็เผยว่าเป็นเรื่องแรกแต่ว่าต้องทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับให้สมกับที่ทุกคนรอคอยนะครับอย่างที่บอกว่าอุ้มอิ้มเนี่ยได้มีการอ่านไทม์ไลน์ของบอสโจตั้งแต่เมื่อหลายๆวันที่ผ่านมาบอสโจเนี่ยบอกว่าเออพรุ่งนี้จะมีการถ่ายทำฉากเพิ่มเติมในภาพยนตร์คายอ้อนะครับรวมถึงพ่อโจก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยพรุ่งนี้ถ่ายทำ เอ็ม วี คายอ้อแล้วก็ เอ็ม วี ส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยซึ่งก็แปลว่าภาพยนตร์เนี่ยนะครับทุกคนในในที่มีการถ่ายทำกันไว้หลายๆ ครั้งเนี่ยก็จะมีการแบบเอามาร่วมกันใน เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนแล้วก็พ่อโจก็บอกว่า teaser แรกนะครับอย่างเป็นทางการของภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ทุกช่องทางนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนต้องบอกว่าอุ้มอิ้มข่าวกระแสคือตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะเราเนี่ยอยากจะชมอยากจะ react แล้วเพราะว่ารอบที่แล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแส react อันนี้เรื่องของ teaser ไปโอ้โหเรียกได้ว่า feedback ดีมากๆเลยนะครับคนก็เข้ามาชมกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับรอบนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอนครับทุกคนกับ teaser คายอ้อเป็นหนังเรื่องแรกที่ต้องบอกว่าบอสโจคือทำดีแล้วก็ทุ่มทุนสร้างมากๆเลยนะครับ
รอติดตามผลงานน้องต่อไปแล้วก็รอติดตามผลงานครับระหว่าง เอ็ม วี นะที่วันนี้คุณย่าสุภาพก็ได้ไปถ่ายด้วยอุ๋งอิ๋งก็จะมาในลุคไหนอะไรยังไงก็ต้องมารอติดตามกันซึ่งวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเนาะน้องก็มาถึงงานครับทุกคนก็ได้มาเจอคุณย่าสุภาพครับคุณย่าเนี่ยก็โอ้โหอัพคลิปกับหลานสาวทันทีเลยนะครับน่ารักมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักสำหรับวันนี้ครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ กับภาพยนตร์เรื่องนี้กันเนาะทุกคนอย่างที่บอกว่าก็ใกล้เดินทางมาถึงช่วงอ่าเขาเรียกว่าอะไรช่วงภาพยนตร์ใกล้จะออกแล้วครับทุกคนอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเนาะพฤษภามิถุนากรกฎาอีกสองเดือนเท่านั้นครับทุกคนเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่แบบโอ้โหแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยแห่โปรโมทเยอะที่สุดต้องบอกแบบนี้เลยปกติแล้วเนี่ยการไปติดป้ายโฆษณาอะไรต่างๆครับทุกคนคือแบบต้องเสียตังค์นะแต่บอสโจโยมนินน่ะก็คือแบบปริ้นมาให้แฟนๆครับไปติดในรถไปติดอะไรต่างๆโอ้โหทุกคนนี่แหละคือแฟนคลับเขารักจริงๆแล้วก็เอ็นดูสาวน้อยสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับอย่างที่บอกว่ามีรูปอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะยิ่งแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยยิ่งเอาไปติดในรถแบบโอ้โหถล่มทลายเลยทีเดียวครับเป็นการที่แบบว่าแฟนคลับเนี่ยช่วยกันโปรโมทจริงๆครับแล้วก็วันนี้เชื่อว่าจะมีคลิปวิดีโอดีๆหรือว่าภาพดีๆออกมาให้พวกเราได้เห็นอีกแน่นอนมารอดูกันว่าเขาจะมีการถ่ายทำเบื้องหลังให้กับแฟนๆเนี่ยได้ดูกันหรือเปล่าสำหรับการถ่ายทำ เอ็ม วี ในครั้งนี้นะครับซึ่งอิมเองครับทุกคนวันนี้ก็ติดตาม feedback ก็มีทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับที่ได้มีการออกมาโพสต์พ่อโจก็ออกมาโพสต์แล้วล่าสุดว่า สิบเจ็ด พฤษภาคมถ่าย เอ็ม วี นะครับอ่านี่หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดครับก็มีการโพสต์แล้วเมื่อกี้บอกว่าขนลุกมาก เอ็ม วี คายอ้อนะครับทุกคนโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆครับอย่างที่บอกว่าพ่อโจเขาทุ่มทุนสร้างจริงๆนะครับยอดเลยนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมภาพยนตร์คายอ้อทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ
อันว่าเลวล้วนแกงคายอ้อใหญ่ให้ไหลปัดปานขจัดโพยภัย
โอ้โหทุกคนได้ฟังแล้วใช่ไหมครับมีมีท่อนเท่านี้จริงๆที่เขาได้มีการเปิดออกมาให้ฟัง
คายอ้อใหญ่ให้ไหลปัดปานขจัดโพยภัย